สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่ายนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์นะครับที่ 1 พฤศจิกายนนะครับในด้านของวันนี้นะครับมีมวยดีๆชกกันที่เวทีมวยรังสิตนะครับเป็นศึกมวยมันวันศุกร์นะครับแล้วก็เวทีมวยลุมพินีศึกวันลุมพินีรวมถึงเวทีมวยตะวันนาศึกดาวรุ่งมวยไทยนะครับ3เวทีด้วยกันนะครับในด้านของวันนี้นะครับผมเมธาก็จะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์ครับมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองครับที่เวทีมวยรังสิตนะครับเป็นศึกมวยมันวันศุกร์นะครับรวมถึงการวิเคราะห์การวิจารณ์ครับฟุตบอลต่างประเทศนะครับค่ำคืนนี้นะครับมีฟุตบอลดีๆหลายคู่ด้วยกันนะครับไฮไลท์ก็จะเป็นเรื่องของฟุตบอลบุนเดสลีกาของประเทศเยอรมันนะครับจะเป็นการเจอกันกับระหว่างทางแชมป์เก่านะครับในห้างขายยาไบเวอร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับเปิดบ้านรับมือกับทางมาร์คสตุตการ์ดนะครับซึ่งในด้านของวันนี้นะครับผมเมธาวิเคราะห์วิจารณ์2ช่วงนะครับช่วงแรกวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยมันวันศุกร์ที่เวทีมวยรังสิตนะครับช่วงที่2วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้คัดให้เน้นๆ5คู่เหมือนเดิมนะครับเมื่อคืนนี้ฟุตบอลกินเต็มนะครับ3คู่นี่กินเต็มเลยนะครับที่คัดให้3คู่กินเต็มคัดให้วันนี้จัดให้เหมือนเดิมทั้งมวยและฟุตบอลนะครับพี่ๆน้องๆเมื่อเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้โดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจเพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับช่องทางการติดตามผมเมธาสามารถติดตามได้4ช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางที่1เป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่2เป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่3เป็น YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่4เป็น Instagram เมธาเจ็ดสี4ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์ครับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยก168นะครับสนอกสนใจครับรับข้อมูลข่าวสารมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองประจำวันรวมถึงลายเสียงมวยมีให้ฟังฟรีๆรวมถึงด้านของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศท่านสามารถสมัครกันเป็นสมาชิกในกลุ่มกีฬามวยพักยก168ได้นะครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID Line ด้านล่างช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID Line ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับกลุ่มกีฬามวยพักยก168ผมเมธาการันตีครับอ่ะเราเข้าสู่ด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองครับศึกมวยมันวันศุกร์ที่เวทีมวยรังสิตกันเลยนะครับคู่แรกครับ ทางเจ้าดีแม็กนะครับเจดีมวยไทยเจอกับทางอินซีเหล็กนะครับเพชรแสงทองมวยคู่นี้เจอกันพิกัด124ปอนด์ครับทางดีแม็กนี่มาขาดไป 1.1 นะครับส่วนทางอินซีเหล็กนี่มาเท่าพิกัดนะครับมวยคู่นี้เลทเปิดทางดีแม็กต่อ 19ครับทางดีแม็กนี่เป็นมวยเพศเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดมัดตีเปิดเกมเดินชนนะครับส่วนทางเจ้าอินซีเหล็กก็ประเภทบู๊สู้ดียัน5ยกเชิงไม่สนชนอย่างเดียวเช่นกันนะครับมวยคู่นี้คู่ขี้สูสีครับพลิกไปพลิกมาแน่ครับส่วนตัวผมเมธาผมชอบมวยรองทางเจ้าอินซีเหล็กนะครับคู่หนึ่งวันนี้นะครับ คู่ที่2นะครับวันชนะครับมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเจอกับทางเจ้าเขตตะวันนะครับสุพรรณบุรีในด้านของมวยคู่นี้เจอกันพิกัดนะครับ105 ปอนด์ครับทางวันชนะนี่มาเท่าพิกัดครับส่วนทางเจ้าเขตตะวันก็ลดน้ำหนักไป 0.5 นะครับมวยคู่นี้ครับวันชนะต่อน้ำหนักให้ทางมุมน้ำเงินนะครับ1ปอนด์นะครับในด้านของทางเจ้าวันชนะเป็นมวยเพชรฝีมือครบเครื่องดักเตะดักถีบดีนะครับส่วนทางเจ้านะครับเขตตะวันนี่ก็เป็นมวยเพชรเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดมัดตีเปิดเกมเดินชนนะครับมวยคู่นี้ส่วนตัวผมเมธานะครับผมรักผมชอบทางวันชนะนะครับถึงจะต่อน้ำหนักก็จริงแต่ว่าในด้านของฝีมือนี่ถือว่ายังจัดจ้านอยู่ครับผมชอบทางเจ้าวันชนะนะครับคู่2นะครับคู่ที่3ครับเพชรภูไทยเกียรตินิเวศเจอกับทางเจ้านะครับโชคดีนะครับเพชรแสงทองมวยคู่นี้เจอกันเรียกกัดนะครับ117 ปอนด์เพชรภูไทยนี่มาเท่าพิกัดส่วนทางเจ้าโชคดีมาเท่าพิกัดเช่นกันนะครับเพชรภูไทยนะครับเป็นมวยเพชรตั้งรับจากทาง2แข้ง2กาดนะครับผิวไหวดีนะครับส่วนทางเจ้าโชคดีเป็นมวยพลังกำปั้นหนักเปิดเกมเดินชนบู๊สู้ดีนะครับประเภทเลยครับอาวุธมวยหนักหน่วงรุนแรงทุกลูกครับต้นๆในรุ่นนับรุ่นน็อกได้ครับมวยคู่นี้เลทเปิดเสมอเพชรภูไทยส่วนตัวผมเมธาผมรักผมชอบทางเจ้าโชคดีครับนั่นของมวยคู่ที่3นะครับและในด้านของคู่4ครับวันนี้นะครับอัตพลครับมเพชรพระธาตุเจอกับทางเจ้าเอกสุรินทร์ครับจิตพนมทองมวยคู่นี้เจอกันพิกัด142 ปอนด์กับทางมุมแดงนี่อัตพลนี่ก็ถือว่ามาเท่าพิกัดครับส่วนทางเจ้าเอกสุรินทร์นี่ลดน้ำหนักไป4 ปอนด์ด้วยกันนะครับถือว่ามาเยอะนะในด้านของมวยคู่นี้ครับส่วนตัวผมเมธาครับผมชอบทางเจ้าครับเอกพลในด้านของมวยคู่ที่4วันนี้และคู่ที่5วันนี้ครับท่อนสูงนะครับกออดิศักดิ์เจอกับทางเจ้าเสกสรรครับสิทธิ์วัดสักแก้วนะครับมวยคู่นี้ราคาเปิดทางเสกสรรนะครับเป็นต่อนะครับส่วนตัวผมยังชื่นชอบทางเจ้าเสกสรรครับอาวุธมวยเบอร์มวยรวมถึงด้านของการผ่านมวยยังดูดีกว่านะครับวันนี้5คู่ด้วยกันกับการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับย้ำให้ทราบอีกครั้งวันนี้5คู่นะครับคู่1นะครับผมชอบในด้านของทางเจ้านะครับ ดีแม็กนะครับคู่ที่2นะครับผมชอบทางเจ้าครับวันชนะคู่ที่3ผมชอบทางโชคดีคู่ที่4ผมชอบทางอันตพลคู่ที่5ผมชอบทางเสกสรรนะครับวันนี้จบลงเป็นเท่านี้ครับมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองช่องทูในช่วงที่2ครับฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้คัดให้เน้นๆ5คู่เหมือนเดิมและอย่าลืมนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับกับกลุ่มกีฬามวยพักยก168ช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธาช่วงแรกประมาณนี้ช่วงที่2เจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ